ไปที่จังหวัดสมุทรสาครกันก่อนนะครับล่าสุดนี้ได้เตรียมผุดตลาดอาหารทะเลต้นแบบสร้างภูมิคุ้มกันต้านโควิดกระตุ้นเศรษฐกิจไทยพร้อมเปิดประเทศเปิดเมืองเศรษฐกิจนะครับโดยยังคงมาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไว้อยู่นะครับ นายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครร่วมเปิดโครงการตลาดอาหารทะเลต้นแบบสร้างภูมิต้านโควิดเพื่อเศรษฐกิจสมุทรสาครณตลาดทะเลไทยตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครโดยมีนายอำเภอเมืองสมุทรสาครนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครผู้แทนหน่วยงานภาครัฐเอกชนและผู้ประกอบการในตลาดทะเลไทยกับตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับโครงการตลาดอาหารทะเลต้นแบบสร้างภูมิต้านโควิดเพื่อเศรษฐกิจสมุทรสาครนั้นเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารทะเลอาหารทะเลแปรรูปและอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากการประมงจัดขึ้นนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 นะครับจึงได้ร่วมกับทางภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยโรงพยาบาลสมุทรสาครสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครเทศบาลนครสมุทรสาครเทศบาลตำบลท่าจีนรวมถึงผู้ประกอบการตลาดทะเลไทยและตลาดกลางกุ้งจะทำโครงการตลาดอาหารทะเลต้นแบบสร้างภูมิต้านโควิดเพื่อเศรษฐกิจสมุทรสาครเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งผู้ซื้อผู้ประกอบการผู้ใช้บริการควบคู่กับการควบคุมการแพร่ระบาดผ่านกระบวนการตรวจคัดกรองเชิงรุกหรือว่า Antigen Test Kit นะครับและการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายซึ่งเป็นประชาชนและกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ประกอบอาชีพภายในตลาดทะเลไทยตลาดกลางกุ้งมีเป้าหมายอยู่ที่กว่า 3,200 คนนะครับ ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเองก็กล่าวย้ำว่าโครงการนี้ต้องการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความปลอดภัยของตลาดผู้ที่เข้ามาซื้อขายสินค้าต้องรับวัคซีนครบ2เข็มทุกคนทุกกลุ่มแต่ยังคงไว้ซึ่งการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆนะครับที่ทางจังหวัดสมุทรสาครเคยกำหนดไว้โดยเฉพาะมาตรการ DMHTT แม้ว่าขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อในพื้นที่นั้นจะลดลงอยู่ในภาวะที่สามารถควบคุมได้แล้วก็ตามแต่ขอให้ประชาชนทุกคนนั้นถือปฏิบัติตนต่อไปเพราะยังมีโอกาสติดเชื้อหรือว่าแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ ขณะที่การเตรียมความพร้อมการเปิดเมืองในวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ก็เป็นช่วงเดียวกับที่มีการเปิดภาคเรียนด้วยนะครับเป็นไปตามนโยบายของทางรัฐบาลที่มุ่งเดินหน้าเศรษฐกิจของจังหวัดสมุทรสาครภายใต้มาตรการการเฝ้าระวังตนเองและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดต่อไป ขณะที่นางอำไพหาญไกรวิไลประธานสหกรณ์พัฒนาการประมงมหาชัยเห็นว่าโครงการนี้มีความสำคัญกับตลาดนะครับเพราะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้สูงขึ้นอีกระดับหนึ่ง เช่นเดียวกับนายแพทย์สุริยะคูหรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครได้เปิดเผยถึงเกณฑ์การฉีดวัคซีนที่ตลาดทะเลไทยแห่งนี้นะครับว่าจะฉีดให้ทั้งแรงงานคนไทยและแรงงานข้ามชาติทางซิโนแวคและซิโนฟาร์มตามที่ได้รับการจัดสรรเพิ่มเติมจากอบจ.สมุทรสาครเน้นไปในกลุ่มผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนจะเป็นการฉีดแบบไข้ส่วนผู้ที่เคยติดเชื้อมาแล้วนั้นจะทำการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ได้ภายหลังด้วยวัคซีนที่เหมาะสมกับภูมิต้านทานของบุคคลคนนั้นนะครับ